โอ้มีการไหว้ มีการไหว้ด้วยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาที่ อี พี สอง นะครับ วันนี้เราอยู่กับคุณเก่งคุณเก่งสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ คุณเก่งครับอย่างที่เห็นนะครับผมอันนี้จะเป็นกงล้อนะครับผมคุณเก่งมาออกรถเจ้า Wuling Air อี วี นะครับสีเหลืองใช่ไหมครับผมสีเหลืองนะครับขออนุญาตอธิบายนะครับ ตัวนี้จะเป็นกงล้อหรรษาของเรานะครับผมก็รางวัลแจ็คพอตโบนัสวันนี้ก็คือนี่ฮะทีวีนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะอันนี้เป็นวิดพื้นครับ ถ้าหมุนไม่โดนแจ็คพอตก็น่าจะวิดพื้นครับผม <laughs> อันนี้รางวัลใหญ่ เอ้ยไม่ใช่ต้องอันนี้ อันนี้เป็น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ จะเป็นเอ่อเงินสด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นคูปองเติมน้ำมันนะครับ ถามว่าเฮ้ยรถไฟฟ้าทำไมให้คูปองเติมน้ำมัน ผมบอกครับ อันนี้เอาฮาอย่างเดียวเลยครับ <laughs> ไม่มีอะไรครับ สามใบนะครับ ใบละสองร้อย หกร้อย บาทนะครับผม ตัวต่อไปเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือตีเป็นพันบาทละกันนะครับผม อันนี้นะครับพิเศษสุดๆ อันนี้ผมชอบมากเลย เป็นบริจาคนะครับผมบริจาคให้มูลนิธิเด็กนะครับผมก็อันนี้จะบริจาคทั้งหมด สองพัน บาท ถ้าพี่เก่งโดนอันนี้ใช่ไหมครับ ก็จะสามารถหมุนได้อีกอันหนึ่งด้วยครับ ก็จะบริจาคให้มูลนิธิเด็กนะครับ อันนี้จะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับอ่ารางวัลก็จะมีประมาณนี้นะครับ เริ่มที่แจ็คพอตนะครับผมพี่เก่งสามารถหมุนได้เลยนะครับผมอ่ะพี่เก่งพร้อมแล้วเชิญเลยครับผม
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อู้มีการไหว้ <laughs> มีการไหว้ด้วยครับ โอเคครับ เอาละครับ วิดพื้น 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 <laughs> ไม่ใช่ เอาละครับ จะโดนอะไรครับ ผมเพิ่งแซวลูกค้าไปฮะว่าพรุ่งนี้ยังไม่หยุดหมุนเลยฮะ <laughs> มันมันหมุนมันหมุนเรื่อยๆ
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
ได้ไหม ได้เลยครับ ได้เลยครับ โอ้ยนี่นี่โอ้โห
โอ้โห
คูปองเติมน้ำมัน
มันอ่า
คูณสามครับแต่ว่านะครับ พี่เก่งสามารถหมุนได้อีกรอบนึง ผมขออนุญาตอวย Emperor นิดนึงได้ไหมครับ เดี๋ยวผมให้คูปองหมุนอีกรอบนึงครับ
โอเค
โอเคครับ กล้องอยู่ทางนี้ครับ
ได้ครับ โอเคถ้าจะออกรถ Wuling Air อี วี ตอนนี้นะครับ
ครับ
Emperor เท่านั้นครับ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ เอาไปอีกหนึ่งคูปองแล้วครับ พี่เก่งมา อีกสักรอบหนึ่งครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
นะโม
มารอบที่สองนะครับ รอบที่สอง ดูซิพี่เก่งจะได้อะไรครับ โบนัสไหมครับ โบนัสไหมครับ แจ็คพอตไหมครับ เอาละครับ ตื่นเต้นนะผมตื่นเต้นกับลูกค้าครับตอนนี้ <laughs> เฮ้ยผมว่าอาจอาจจะอาจจะหมุนกลับมาอีกรอบหนึ่งไหม
เลยไป โบนัสโบนัสเลยอีกแล้ว
โอ้
โอ้โหได้บริจาค
บริจาคครับ หมุนอีกรอบหนึ่งอ่ะถ้าได้บริจาคอ่ะถ้าถ้าบริจาคนะ
ได้บริจาคด้วย
หมุนอีกรอบหนึ่งครับ เป็นคนแรกที่หมุนสามรอบนะครับ สุดยอดมาก ปรากฏบริจาคอีกเอออ้าวโอ้ย อยู่นี่ทั้งวันเลยฮะ
โอ้โห อึ๊บ
ไม่แน่นะครับผมว่าอีกสักนิด
อึ๊บ ไม่ถึงอึ๊บอึ๊บอึ๊บ้อึ๊บ
อู อุ้ย
สี่เก้าเก้า
สี่เก้าเก้าครับอ่าสี่เก้าเก้าครับเงินสดสี่เก้าเก้าครับผมโอเคอันนี้สลิปนะครับพี่เก่งขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
อ๋อ ได้ครับขอบคุณครับ